إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله فقد قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ท่านพี่น้อง ผู้ศรัทธาทุกท่าน ขอให้พึงยำเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเพราะแน่นอนการยำเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะเป็นเสบียงที่ดียิ่ง สำหรับเราในโลกอาคิเราะห์ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับในวันกิยามะห์มนุษย์ทุกๆคนนั้นต้องได้รับการสอบสวนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสอบสวน ในทุกสิ่งที่เราได้กระทำไว้ในดุนยานี้ สำหรับมุสลิมแล้ว ในวันกิยามะห์เรื่องแรกที่จะถูกสอบสวนในส่วนของเรื่องของอิบาดะห์ เรื่องของฮักกุลลอฮ์ ซึ่งเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะต้องได้รับจากเราก็คือเรื่องอัสศอลาเรื่องการละหมาด สำหรับในส่วนของสิทธิระหว่างเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เรื่องของฮักกุลอาดัม เรื่องแรกที่จะถูกสอบสวนก่อนเป็นอันดับแรกก็คือเรื่องของชีวิตเลือดเนื้อ ท่านนบี ท่านอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอัน ได้เล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อาวลุมายุฮาซิบุบิฮินอับดุอัสศอลาตุ สิ่งแรกที่บ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะถูกสอบสวนในเรื่องระหว่างของอัลลอฮ์ กับตัวเราก็คือเรื่องของการละหมาด วะอาวลุมายุกฎอบัยนันนาสฟิดดิมา และเรื่องแรกที่บ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะถูกตัดสินระหว่างเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็คือ เรื่องของชีวิตและก็เลือดเนื้อ เราจึงต้องให้ความสนใจ ให้ความเอาใจใส่ เห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการละหมาด และก็เรื่องของชีวิตและก็เลือดเนื้อ ในส่วนของการละหมาดเราจะเห็นว่าการละหมาดเป็นเรื่องที่เรา ถูกสอน ถูกฝึก ถูกเคี่ยวเข็นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย เมื่อเรามีลูกมีหลาน เราก็จะคอยจำชี้จำชัยพวกเขาเหล่านั้น ในเรื่องของการละหมาด คุณครูภาคศาสนานะครับก็เฝ้าสอนสั่งสอนลูกศิษย์ ในเรื่องของการละหมาด ทั้งนี้ก็เพื่อให้เรานั้นคุ้นชินกับการละหมาดและปฏิบัติติดตัวจนเป็นนิสัยเป็นกิจวัตรประจำวันเป็นเรื่องที่เราต้องปฏิบัติทุกๆวันจนกว่าเราจะ จบชีวิตจากดุนยานี้ เราไม่สามารถที่จะทอดทิ้งการละหมาดไปได้เลยนะครับไม่ว่าเราจะเจ็บป่วยจะไม่สบายขนาดไหน หรือจะมีความความสบายมากแค่ไหนก็ตามนะครับเราก็ต้องดำรงการละหมาดไม่ว่าเวลาที่เราอยู่กับบ้านนะครับหรือเวลาที่เราออกเดินทางไกล เราก็ต้องรักษาการละหมาด <coughs> จะอยู่ในสถานการณ์ที่ปลอดภัยนะครับหรือสถานการณ์ ที่น่าหวาดกลัวนะครับแม้แต่อยู่ใน สภาวะสงครามสนามรบเราก็ต้องรักษาการละหมาด <coughs> เพราะว่าการละหมาดเป็นสิ่งที่ทำให้ มุสลิมนั้นรอดพ้น จากการเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธา และรอดพ้นจากการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านจาบิรอิบนุอับดุลลาห์นะครับ รอฎิยัลลอฮุอันได้เล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่าอินนะบัยนัรรอจุลิวะบัยนัชชิรกิวัลกุฟตะรุกุสศอลาห์แท้จริงสิ่งที่ปิดกั้นระหว่างมุสลิมกับการตั้งภาทีภาคี และว่าการปฏิเสธหรือการกุฟรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนั่นก็คือการละหมาด ดังนั้นคนที่ดำรงรักษาการละหมาดของเขาเอาไว้นั้นก็เท่ากับเขาดำรงรักษาสถานการณ์นะครับเป็นมุสลิมของเขาไว้นอกจากนี้นะครับการละหมาดยังเป็นสิ่งสุดท้าย ที่จะหลุดออกไปจากอิสลาม <coughs> ถ้าหากว่าการละหมาดของเขาสูญหายไปนะครับคือไม่มีใครดำรงการละหมาดเอาไว้เลยเมื่อนั้นนะครับอิสลามก็จะสูญหายไปทั้งหมด ท่านอบีอุมามะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้เล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวได้กล่าวว่า ลาตุกฎอนนะอุรัลอิสลามอุรวะตันอุรวะตันอิสลามถูกยึดเหนี่ยวไว้ด้วยกับห่วงโซ่หลายๆห่วง และห่วงโซ่ของอิสลามนี้ ก็จะค่อยๆหลุดไป ออกไปจากมนุษย์ทีละคนทีละคนแล้วก็ทีละห่วงทีละห่วงฟะกุลลมาอิงกอฎอตอุรวะตุนตะชับบะซันนาสุบิลลตีตะลีฮา และแต่ละครั้งที่ห่วงหนึ่งมันหลุดไป มนุษย์ก็จะไปคว้าห่วงอีกอันหนึ่งที่อยู่ถัดไป นั่นก็หมายความว่ามุสลิมค่อยๆละทิ้งบทบัญญัติศาสนาไปทีละอย่างทีละอย่าง วะอาวลุฮุนนะ นักดอนอัลฮุกมุอย่างแรกจากบทบัญญัติศาสนาที่จะหลุดออกไปหรือถูกทิ้งไป นั่นก็คือเรื่องของอัลฮุกมุ เรื่องของฮุกมคือการพิพากษาตัดสินเรื่องต่างๆด้วยกับบทบัญญัติศาสนาหรือการปกครองด้วยระบบอิสลามซึ่งสิ่งนี้ก็สามารถมองเห็นได้ในปัจจุบันว่าเริ่มหลุดไปแล้วนะครับอย่างเช่นในเรื่องของบทลงโทษของคนทำซินานะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ผ่านการแต่งงานนะครับให้เฆี่ยนคนละหนึ่งร้อยทีสำหรับคนที่ผ่านการแต่งงานไปแล้วนะครับให้ขว้างนะครับคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็จะมีที่ให้ขว้างขว้างไปจน คนที่ทำโทษนั้นคนที่ทำผิดนั้นจนกว่าจะตายนะครับแต่ทำไมล่ะครับตอนนี้นะครับ เขามองว่าเป็นเรื่องของความรุนแรงเป็นเรื่องของความล้าหลังในเรื่องของกฎหมายนะครับอันนี้แหละครับที่บอกว่า ค่อยๆหลุดไป วะอาคิรุฮุนนะศอลาตุ และอย่างสุดท้ายนะครับจากบทบัญญัติศาสนาที่จะหลุดออกไปก็คืออัสศอลาตุในเรื่องของการละหมาด ท่านพี่น้องที่เคารพครับดังนั้นการละหมาดจึงเป็นเรื่องสำคัญเป็นเสาหลักที่จะค้ำชูอิสลามให้ดำรงอยู่นะครับถ้าหากเราละทิ้งการละหมาดก็ถือว่าเราเป็นผู้ที่ทำลายศาสนาได้เช่นเดียวกัน ผลก็คืออะไรล่ะครับการได้รับการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าหากเราเป็นผู้ดำรงรักษาการละหมาดเอาไว้นะครับก็เท่ากับว่าเราเป็นผู้หนึ่งที่ดำรงรักษาอิสลามไว้เช่นเดียวกัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ให้สัญญาแก่ผู้ดำรงการละหมาดว่าเขาจะได้รับสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ ท่านอุบาดะห์บินซอมิตนะครับได้เล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าคอมสุศอลาวาตินกะตะบะฮุนนัลลอฮุอะลัลอิบาดอัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดการละหมาดห้าเวลาไว้เป็นฟารดูคือเป็นข้อบังคับแก่บรรดาบ่าวของพระองค์ ฟะมันจาบิฮินนะลัมยุฎอยะมินฮุนนะชัยอันอิสติกฟาฟันบิฮักกิฮิกานะละฮูอินดัลลอฮ์อะฮดุนอัยยุดคิละฮุลญันนะห์ ดังนั้นผู้ใดที่ทำการละหมาดห้าเวลานั้นอย่างครบถ้วนโดยที่เขาไม่ได้ทำให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดของการละหมาดนั้นขาดตกบกพร่องไปสำหรับเขาผู้นั้นจะได้รับตามที่อัลลอฮ์ได้ทรงสัญญาไว้กับพวกเขานั่นก็คือให้เขาเข้าสวรรค์ของพระองค์ วะมันลัมยะติบิฮินนะฟะไลซะละฮูอินดัลลอฮิอะฮดุน อินชาอัซซะบะฮูวะอินชาอัดคละฮุลญันนะห์ แต่ ถ้าหากผู้ใดไม่ปฏิบัติ อย่างครบถ้วนสมบูรณ์เขาก็จะไม่ได้รับคำสัญญาใดๆจากอัลลอฮ์หากพระองค์พระประสงค์จะลงโทษเขาพระองค์ก็จะทรงลงโทษเขา และหากพระองค์ประสงค์จะให้เขาได้เข้าสวรรค์พระองค์ก็จะให้เขานั้น ได้เข้าสวรรค์ ท่านพี่น้องครับ จากหะดีษที่กล่าวมานี้นะครับบอกให้เรารู้ว่าถึงแม้ว่าเราจะละหมาด แต่หากการละหมาดของเราเป็นการละหมาดที่สักว่าทำทำไปอย่างนั้นทำให้เสร็จไปการละหมาดในลักษณะอย่างนี้นะครับอาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้เราได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เพราะพระองค์ทรงบอกว่าเขาต้องไม่ทำให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดของการละหมาดขาดตกบกพร่องไปหากเขาทำให้การละหมาดของเขาขาดตกบกพร่องไปไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ อย่างนี้ก็ไม่แน่ว่าเขาจะได้เข้าสวรรค์หรือไม่นะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าพระองค์ ทรงประสงค์จะลงโทษเขาไหมในการละหมาดที่เขาขาดตกบกพร่องไป ถ้าพระองค์ประสงค์ลงโทษเขาพระองค์ก็จะทรงลงโทษเขาแต่ในทางกลับกันล่ะครับถ้าหากพระองค์มีประสงค์ให้เขาเข้าสวรรค์เขาก็จะได้เข้าสวรรค์โดยพระองค์พิจารณา ความตั้งใจความเอาใจใส่ความเพียรพยายามของเขาว่าเป็นอย่างไรตั้งใจจริง จริงใจแค่ไหนที่ทำให้การละหมาดเขานั้น ครบถ้วนสมบูรณ์และก็ไม่ขาดตกบกพร่องไป นะครับดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่เราต้องศึกษาหาความรู้ อะไรบ้างที่ทำให้การละหมาดของเรานั้นเป็นการละหมาดที่ครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ขาดตกบกพร่องซึ่งจะเป็นเหตุผลให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในอัลกุรอานนะครับในซูเราะห์อัลมุมินูนนะครับในอายะห์ที่สองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า อัลลซีนะฮุมฟีศอลาติฮิมคอชิอูนบรรดาผู้ที่มีความนอบน้อมถ่อมตนถ่อมตนในการละหมาดของเขาประการที่หนึ่งเลยนะครับที่ทำให้การละหมาดไม่ขาดตกบกพร่องไปก็คือ ทำละหมาดด้วยความรู้สึกนอบน้อมถ่อมถ่อมตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำทุกอิริยาบถในสภาพที่คุชคอชิอูนคือมีคุชัวมีตอมะนีนะทำด้วยหัวใจที่ศรัทธาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียว ทำด้วยใจที่มุ่งมั่นสงบนิ่งและก็มีสมาธินะครับไม่ทำอย่างรีบเร่งลุกลี้ลุกลน เมื่อเวลาที่ละหมาดญะมาอะห์นะครับจะต้องไม่ทำอิริยาบถล่วงหน้าอิหมัมนะครับไม่รุกัวก่อนอิหมัม หรือไม่สุญูดก่อนอิหมัมแล้วก็ต้องไม่ช้า มากเกินไปเช่นอิหมัมรุกัวมะมุมก็รุกัวตามไม่ทิ้งช่วงนานนะครับและช่วงที่สุญูดเป็นช่วงที่เรานั้นใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุด ช่วงนี้แหละครับเราจงขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆแต่ก็ต้องไม่สุญูดนานเกินไปจากที่อิหมัม ขึ้นจากสุญูดนะครับต้องให้พอเหมาะ ท่านพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับในซูเราะห์อัลมุมินูนเช่นเดียวกันนะครับในอายะห์ที่เก้านะครับอัลลอฮ์บอกว่าวัลลซีนะฮุมอะลาศอลาติฮิมยูฮาฟิซูนและบรรดาผู้ที่พวกเขาเป็นผู้รักษาการละหมาดของพวกเขา นะครับอันนี้คือประการที่สองทำให้การละหมาดนั้นไม่ขาดตกบกพร่องไปก็คือรักษาการละหมาด นั่นก็หมายความว่ารักษารูปแบบของการละหมาดให้ตรงตามแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับละหมาดซุบฮีนะครับละหมาดท่านรอซูลละหมาดกี่รอกะนะครับสองรอกะอัตเราก็ต้อง สองจะไปเพิ่มเป็นสามเป็นสี่รอกะอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เมื่อรักษารูปแบบแล้วนะครับก็ต้องรักษาเวลาด้วยละหมาดตามเวลาที่กำหนดนะครับไม่ใช่ละหมาดซุบฮีแต่นู่นไปช่วงเที่ยงเที่ยงไปช่วงบ่ายๆหรือไปช่วงสายๆนะครับ อย่างนี้นะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ พร้อมกันนั้นนะครับก็ต้องยืนหยัดในการละหมาดอย่างสม่ำเสมอนะครับผู้ชายนะครับมุสลิมชายก็มาละหมาดที่มัสยิดนะครับส่วนผู้หญิงนะครับก็ละหมาดที่บ้านนะครับ การแต่งกายนะครับก็สุภาพให้เรียบร้อยรู้กาลเทศะนะครับ ในซูเราะห์อันกะบูตนะครับอายะห์ที่สี่สิบห้าเราบอกว่าอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร แท้จริงการละหมาดนั้นจะยับยั้งคนที่ละหมาด ไม่ให้ทำในสิ่งที่ชั่วช้าลามกและสิ่งที่น่ารังเกียจ ประการที่สาม ทำให้การละหมาดของเรานั้นไม่ขาดตกบกพร่องไปก็คือการละหมาดของเราสามารถยับยั้งไม่ให้ทำสิ่งที่ชั่วช้าลามกสิ่งที่น่ารังเกียจสิ่งที่เป็นมะซียะห์ สิ่งที่ผิดบทบัญญัติศาสนา คราวนี้นะครับเราก็มาสำรวจตัวเราว่าละหมาดฟัรดูครบทั้งห้าเวลาแล้วแต่ยังทำในสิ่งที่บทบัญญัติศาสนาสั่งห้ามหรือเปล่าถ้ายังทำอยู่นะครับก็ ก็แสดงว่าเราได้ทำให้การละหมาดของเรานั้นขาดตกบกพร่องไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ ในซูเราะห์อันอะลานะครับอายะห์ที่สิบสี่และก็สิบห้าเราบอกว่ากอดอัฟละหะมันซักกาวะซะกะรัสมะร็อบบิฮิฟะศ็อลลา บรรดาผู้ที่ขัดเกลาจิตใจและบรรดาผู้ที่รำลึกถึงพระผู้อภิบาลของเขาและเขาก็ได้ทำการละหมาดแน่นอนบุคคลเหล่านี้จะได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จนะครับประการที่สี่นะครับที่ทำให้การละหมาดของเราไม่ขาดตกบกพร่องไปก็คือพยายามขัดเกลาจิตใจของเราให้มีอิคลาสคือมีความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวโดยไม่ยอมให้ มีชิริกใดๆแฝงอยู่ ไม่ให้มีการโอ้อวดยืนหยัดในการละหมาด เพราะต้องการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่างๆที่อัลลอฮ์มีต่อมีต่อเรานะครับ ท่านพี่น้อง ผู้ศรัทธาทุกท่านครับ นั่นก็คือส่วนหนึ่งของการปฏิบัติตนเพื่อให้การละหมาดของเรานั้นครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ขาดตกบกพร่องได้รับแต่ความดีงามเมื่อไปถึงวันกิยามะห์นะครับการสอบสวนของเราในเรื่องของการละหมาดก็จะเป็นไปอย่างสะดวกและก็ง่ายได้ ท่านตะมีมอัดดารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวว่าอาวลุมายุฮาซบุบิฮิลอับดุยามัลกิยามะฮ์ศอลาตุฮ์ สิ่งแรกที่บ่าวจะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ ก็คือการละหมาดของเขาฟะอิงกานะอะตัมมะฮากุติบัตละฮูตามะตัน หากเขาทำการละหมาดอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ก็จะถูกบันทึกให้กับเขาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์เช่นเดียวกัน วะอิลลัมยะกุนอะตัมมะฮากอลัลลอฮุอัซซะวะญัลอุนซุรูฮันตะจิดูนะลิอับดีมินตะตอวอินฟะตุกมิลูนะบิฮาฟะรีดะตะฮู แต่หากการละหมาดของเขาไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ขาดตกบกพร่องไปอัลลอฮ์ได้ตัด กลับได้ตัดกับ มาลาอิกะห์ผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับกิจการในเรื่องนี้บอกว่าจงไปดูซิว่าพวกเจ้าพบบ่าวของข้ามีละหมาดแบบตะเตาวะไหม ละหมาดตะเตาวะคือละหมาดแบบสมัครใจทำ ละหมาดสุนัตต่างๆนะครับ กอบลียะบะดียะละหมาดดูฮากิยามุลเลนนะเรียกตะเตาวะละหมาดสุนัตตะเตาวะ ว่าบ่าวของข้านี้ได้ละหมาด แบบสมัครใจทำบ้างหรือเปล่า ถ้าหากว่าเขาได้ทำละหมาดสุนัตต่างๆไว้แล้วนะครับ ก็ให้นำ สิ่งนั้นมาเติมเต็มการละหมาดที่เป็นฟารดูของเขาที่มันได้ขาดตกบกพร่องไป ท่านพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับดังนั้นเมื่อเราได้ละหมาดฟารดูทั้งห้าเวลาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วเราต้องพยายามทำละหมาดสุนัตต่างๆนะครับให้มากๆเพื่อที่ในวันกิยามะห์มันจะได้ไปช่วยเติมเต็มการละหมาดที่เป็นฟารดูที่มันอาจตกบกพร่องของเราไปได้อันเป็นเหตุผลให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ทรงตัดสินพระทัยให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์ของพระองค์นะครับท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้เรานั้นพยายามรักษาการละหมาดของเราให้ตรงเวลาให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับพยายามขจัดข้อบกพร่องต่างๆให้หมดไปนะครับให้ใช้ความพยายามให้มีความตั้งใจนะครับให้มีความมุ่งมั่นนะครับเริ่มตั้งแต่ วันศุกร์นี้เลยนะครับพี่น้องครับ เราคอยสำรวจการละหมาดของตัวเราว่า แน่นอนบางครั้งเราอาจจะพลาดเผลอพลั้งเผลอให้กับชัยฏอนที่มันคอย ล่อลวงเรานะครับให้เราเสียสมาธิในการละหมาดแต่ขอให้เรานั้นมีความตั้งใจอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็จะทรงเห็นถึงความตั้งใจของเราจะทรงคอยช่วยเหลือเรานะครับและจะทรงอภัยโทษให้กับเราในความบกพร่องที่เรานั้นได้พลาดพลั้งไปนะครับนะครับจะเป็นผู้ที่ใดดื้อดึงนะครับหรือหยิ่งยโสนะครับหรือโอหังอย่าปล่อยปละละเลยนะครับ อย่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะครับเป็นอันขาดแต่ต้องคอยแก้ไข ข้อบกพร่องนะครับของการละหมาดของเราอยู่เสมอๆนะครับพยายามทำให้การละหมาดของเรานั้นครบถ้วนสมบูรณ์ เพื่อที่ในวันกิยามะห์นั้นเราจะได้รับการสอบสวนอย่างง่ายดายและก็รวดเร็วและก็ได้รับรางวัลตอบแทนด้วยสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอักูลิกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد ورضى اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين وعن آله وأصحابه أجمعين وعن التابعين والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وإحسانك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم والله يعلم ما تصفون. أقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر.